ผมรู้สึกเปลี่ยนไปเป็นคนละคน
สวัสดีวันนี้ถือว่า
สวัสดีค่ะ
ได้รับเกียรติสูงสุด จากพี่หนุ่มอภิวัฒน์ยศประพันธ์ตำนานอีกหนึ่งคน The Legend
แหมถ้าบอกว่าตำนานนี่แสดงว่าไปแล้วแต่นี่ยังอยู่
พี่หนุ่มยังอยู่หมายถึงว่าพี่หนุ่มเนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยรู้จักถ้าเกิดพูดถึงพี่หนุ่มอภิวัฒน์เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จัก
เราตอนแรกๆเราก็เจอพี่หนุ่มนี่แหละค่ะ ต้องเข้าไป test ไป casting กับพี่หนุ่มในตอนการเดินแบบ
นี่ไง นี่ก็ลูก
นี่สองคนนี้เขาก็ดีนะคือเป็นคนปกติแล้วเนี่ยเป็นคนชอบผู้หญิงลุคที่เป็นคือถ้าสมมุติจะต้องทำงานกับฝรั่งเนี่ยนะฮะคือจะชอบทำงานกับคนไทยมากกว่า
อ๋อ
เพราะว่ารู้สึกว่า มีหลายอย่างที่ฝรั่งทำไม่ได้อะอย่างเช่น
คือเราบังคับได้ไง ใช่ไหมพี่หนุ่ม
กดขี่ข่มเหงเขาได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
คือเราบังคับได้เราแบบทุกอย่างได้ ไม่ต้องเกรง
ไม่เก่งเลยค่ะ
ห้ามเกรงนะ <laughs>
พี่หนุ่มเนี่ยจะชอบตรงที่พี่หนุ่มชอบบอกสมมติพวกเรามีข้อเสียตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมพี่หนุ่มก็จะบอกว่าลองทำอย่างนี้ดูสิอย่างนั้นดูสิเหมือนกับเป็นการปรับปรุงบุคลิกภาพของพวกเราไปด้วย
แต่ พี่หนุ่มอาจจะมีวิธีการบอกที่อาจจะแบบ
ที่ดุดัน
ที่แบบเข้าถึงแบบ
ไม่เพราะว่าทำไมรู้ไหมเพราะว่า
นิดนึง
หลายคนเนี่ยเวลาทำงานกับพี่หนุ่มเนี่ยก็จะบอกอู้ทำไมพี่หนุ่มดุจังจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราบอกว่าเธอทำอย่างนั้นสิเธอทำอย่างนี้สิก็จะไม่มีใครจำก็ต้องบอกด้วยถ้อยคำที่แบบ ฟังดูไม่ได้ฟังดูเหมือนด่าแล้วแต่ไม่ได้ด่าแต่มัน
อ่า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 
เพื่อมันชัดเจนแล้วมันรุนแรงดีแล้วมันจะเคลียร์ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เช่ น เดี๋ยวมีตัวอย่างนะเดี๋ยว
มีค่ะมีค่ะ
ตัวอย่างไม่รู้จะเซ็นเซอร์หรือเปล่าคุณอามีข่าวว่าไง
คือตอนแรกๆอะหลินมาหลินอยู่ว่าปลายอยู่ ซึ่งก็จะเป็น baby fat ยังอ้วนอยู่เลยขาใหญ่นี่นั่นซึ่งเรารู้ตัวแต่คือเราก็ปลอบใจตัวเองว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก แต่พี่หนุ่มก็บอกว่าเนี่ยเราต้องลด เพราะว่าพอเราลดเสร็จเราอาจจะมีงานขึ้นซึ่งตอนนั้นเราจะไม่มีงานหรือเปล่า แต่เราก็ เป็นสิ่งที่เราควรจะมีคนสะกิดอย่างนี้ไงพี่
ใช่เพราะมันต้องบอกคือผมมองว่า ถ้าน้องคนไหนมาทำงานเนี่ยนะครับมีข้อบกพร่องอะไรเนี่ยในทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนางแบบนายแบบช่างแต่งหน้าช่างทำผมเนี่ยถ้ารักกันจริงหรืออยากจะทำงานต่อๆไปเนี่ยต้องบอกกันเพื่อว่าเขาจะได้ไปปรับปรุงตัวอะไรเงี้ยถ้าไม่รักก็ผ่านไปเลยอะไรเงี้ย
แต่คือหลินกล้ามากที่ไปหาพี่หนุ่มตอนอ้วนนะกล้ามากนะ
ไม่แต่ทำไมรู้ไหมแต่เขาเนี่ย จำได้เลยว่าเขาเนี่ยวันนั้นเนี่ยทำงานกับเขาครั้งแรกเนี่ย เขาถ่าย MV แล้วบอกว่า ตายแล้วชอบผู้หญิงคนนี้มากกว่าชอบนางเอก MV อีกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาคือหน้าจริงๆแล้วหน้าจืดๆแล้วก็แต่งหน้ามาแล้วจะสวยอะไรอย่างเงี้ย
ล้น ถ้าเป็นพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าของผู้ชายเนี่ย พี่หนุ่มอ่ะ จะเป็นคนที่แบบ expert มากๆในเรื่องของสไตล์ของผู้ชาย
วันหนึ่งเนี่ยครับก็ตัวเองก็เวลาทำแฟชั่นมาเนี่ย ก็เราก็ทำไปปกติอย่างนี้แหละแต่บังเอิญมีช่างแต่งหน้าคนหนึ่งอะ
อ่าฮะ
ชมว่าหนุ่มเนี่ยเวลาทำ styling ผู้ชายแล้วดีกว่าทำ styling ผู้หญิงเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนนั้นก็คือพี่กุ๋ยวณิชเดชธราดลอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
ตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยโฟกัสเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดเป็นงานผู้ชายเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าต้อง
ก็จะทำบ่อย
ชายก็ต้องเป็นพี่หนุ่มอภิวัตรเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พี่หนุ่ม
ทำแล้วก็มีความสุขด้วย
อันนั้นผลพลอยได้พี่หนุ่ม
ผลพลอยได้
ผลพลอยได้พี่หนุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราเลยให้พี่หนุ่มเนี่ยมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง สูท
I'll tear across your face, move dust through the light to find your name. It's something faint This is not a play.
ว่าการผู้ชายใส่สูทเนี่ยมันควรใส่ยังไงมันมีกี่แบบแบบไหนไปไหนแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยอยากให้พี่หนุ่มเนี่ย ค่อยๆเล่าให้ฟังว่าเอ้ยมัน แบบนี้ใส่ไปอย่างนี้นะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่
รายละเอียดแบบไหนบ้าง
ใช่คืออย่างนี้ตอนนี้นะครับ เห็นหลายงานเลยที่มีความรู้สึกว่า ผู้ชายเนี่ยน่าจะแต่งตัวให้มันดูดีให้มันดูเหมาะสมไหม แล้วผมว่า คือผู้ชายเนี่ยควรจะมีสูทชุดหนึ่งไหม
อ่าฮะ
ที่เป็นเรียกว่า เป็นชุดปลอดภัยนะฮะอาจจะเป็นสูทชุดปลอดภัยของผมเนี่ยอาจจะเป็นสีดำสนิทก็ได้
So I'm reading all your stories, but I know what it is, it's pouring wire it up. You're breaking.
หรืออาจจะเป็นเทาเข้มก็ได้
เทาของตอมบาวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ ใช่ฮะคือเทาเข้มหน่อยนะฮะเพื่ออะไรเพื่อว่า เวลาดำสนิทกับเทาเข้มเนี่ยคุณสามารถใส่กลางคืนได้
อย่างพี่หนุ่มจะเคยเห็นบ่อยมากๆกับคนที่ เลือกสูทที่มันไม่เหมาะกับตัวเอง
คือเห็นหลายท่านนะครับคือจะบอกกับทุกท่านเลยเวลาแต่งตัวเนี่ยเรื่องความสูงเนี่ยไม่ใช่สิ่งสำคัญ ถึงคุณจะเป็นผู้ชายร่างเล็กแต่คุณมีสัดส่วนที่ดี ก็จะทำให้คุณเนี่ยแต่งตัวง่ายกว่าคนที่สูงอย่างเดียวแต่ก็เก้งก้าง หรือบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าตัวเองตัวเล็กก็อยากจะใส่สูทที่มันใหญ่กว่าตัวเพื่อจะอำพรางให้ดูตัวใหญ่ขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเรียนให้ทราบว่าอย่างนั้นน่ะเป็นความเชื่อที่ผิด
ยิ่งทำให้ดูตัวเล็กเลยป่ะคะ
คือ ใช่ยิ่งทำให้ดูโพร่งไงฮะและยิ่งจะเห็นว่าตัวเล็ก
ผู้ชายเนี่ย พี่หนุ่มว่าสูทแบบไหนหมายถึงว่ารูปร่างแบบไหนเนี่ยที่มันใส่แล้วมันแบบ
คุณควรจะมีสูท1ชุดนะครับสูท1ชุดเนี่ยถ้าใช้คำว่าสูทเนี่ยนั่นหมายความว่า1ชุดเนี่ยนั่นหมายความว่าเสื้อและกางเกง
กางเกง
สีเดียวกัน
ต้องเป็นสีเดียวกันและผ้าชิ้นเดียวกัน
อ่าฮะ
และเวลาเขาขายเนี่ยต้องขายทั้งเสื้อและกางเกงเป็นเซ็ต
อ่าฮะ
อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าสูท
ยังไอถือว่าสูท
อย่าง
ยังไอถือว่าสูทมา
คุณไหนซื้อมาเนี่ย เขาขายเป็นชุดหรือขายเป็นชิ้นฮะ
สมมติขายเป็นชิ้น
ถ้าเขาขายเป็นชิ้นแสดงว่าข้างบนเนี่ยต้องเรียกว่าแจ็คเก็ตข้างล่างเนี่ยก็เรียกว่า pants
อ๋อแต่เพียงแต่ว่าใช้ผ้าชิ้นเดียวกัน
ใช่ไหมฮะแต่บังเอิญใช้ผ้าชิ้นเดียวกัน
อืม
แต่ถ้าเป็นสูทเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสูทเสื้อกับกางเกงหรือว่าสูทเวสแล้วก็กางเกงชิ้นเดียวกันเนี่ยถ้าสูทเวสกางเกงเนี่ยก็คือ3ชิ้นก็คือ
อ่าฮะ
3 piece นะฮะแต่ถ้าเป็น2ชิ้นก็ต้องเป็นต้องขายห้ามแบ่ง
Boots my jeans, get intimate, ain't into it.
You're not into it?
I'm not into it. I already know the game and I've been through it. Boots my jeans, get intimate, ain't into it.
You're not into it?
I'm not into it. I already know the game and I've been through it. Wanna step to me, get intimate. You got a long way to go. Wanna step to me, get intimate. You got a long way to go. Wanna step to me, get intimate. You got a long way to go. Wanna step to me, get intimate.
อย่างสูทเนี่ยก็มีอย่างแต่ถ้าเป็นเสื้อเวสแล้วก็กางเกงเนี่ยก็คือ three piece สูท3ชิ้นนะฮะ
Wanna step to me, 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 wanna step to me.
คำว่าสูทเนี่ยเวลาคุณซื้อต้องเป็นชุดเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเริ่มจาก continental size continental size คือ Gucci Prada
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยคือ continental size Hugo Boss อย่างเงี้ย ถ้าเสื้อ46กางเกงก็ต้องไซส์46เหมือนกัน
เขาจะขาย
อืม
ฮะใช่ก็ต้องขายเป็นเซต
เป็นเท่ากัน
Touch me, think twice, 'cause you got a long way to go. To the
แต่ตัวเองเนี่ยก็มีเทคนิคว่าคือสมมุติว่าผู้ชายที่อ้วนหน่อยนะฮะ หรือเจ้าเนื้อนิดนึงอ่ะ ขอให้ลองเสื้อเนี่ยลองสูทเนี่ยให้พอดี
อื
แต่กางเกงเนี่ย
ม
ความหมายของผมที่พอดีคืออาจจะพอดีแบบฟิตนิดนึงและใส่แล้วจะผอมคืออย่างผมเนี่ยใส่48ผมก็จะชอบซื้อ46 และกางเกงเนี่ยเอามาแก้เอวเอาให้ขยายเอวได้ที่ต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าเราจะได้กางเกงที่ทรงที่สลิมขึ้นแต่ถ้าเราเลือกไซส์เราเป๊ะมันก็จะดูใส่สบายจริงแต่มันดูใหญ่ไปนิดนึง
อ่า อืม อ่าฮะ เพราะบางทีกางเกง
ตัวสูตรมันจะแก้ไม่ได้ใช่
เพราะ
ใช่
ไหมคะ
บางทีพี่หนุ่มกางเกงสูทจะเขาก็จะทำเป็นแบบอารมณ์กางเกงสูทที่จะเป็น
ที่มันอาจจะเป็นขาตรงแล้วเวลาใส่แล้วเนี่ยอาจจะ
ตรง
roomy คือใส่แล้วเหลือข้างหลังนิดนึง
ๆอืม
เวลายืนขึ้นมาเหลือที่ต้นขานิดนึง
ข้างหลังจะดูแบบ
ใช่มันก็เลยทำให้ดูไม่สลิม
อ่าฮะ
นะฮะ แต่สูทเนี่ยเมื่อกี้ที่น้องหลินถามบอกว่าแก้ไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยเสื้อเนี่ยปกติแล้วเนี่ยแก้ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้แก้เพราะว่าถ้าเสื้อดีๆเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเสื้อดีๆเนี่ย สูททั้งชุดเนี่ยราคาเนี่ยเกือบแสน
อ่าฮะ
คือเขาผ่านขั้นตอนสวยงามมาแล้วแต่ถ้าอยู่มาแก้ปั๊บ
ใช่
Cutting ก็เปลี่ยนใช่ไหมคะ
จะ เพี้ยนไปนิดนึงละ
พี่หนุ่มบอกว่าช่วยให้เกียรติคนออกแบบด้วย
ช่วยให้เกียรติคนออกแบบนิดนึง
สูทโดยมากหลักๆที่เราควรจะมีติดตัวไว้พี่หนุ่ม หมายถึงว่านอกจากสีนะนอกจากสี
เมื่อกี้ ทีนี้ก็มีอีกอันหนึ่งที่ผมว่าควรจะมีนะครับคือผู้ชายทุกคนเนี่ยแนะนำว่าควรจะมี blazer สีน้ำเงินเข้ม เวลาคุณไป match กับ chino chino คือกางเกงสีกากีเวลาคุณไป
ฮะ
match กับยีนคุณไป match กับกางเกงลายทหารmilitary pants คุณไป match กับ cargo pants cargo pants คือกางเกงที่มีกระเป๋าอยู่ด้านข้างก็สวยทุกๆอย่างนะฮะ
อ่าฮะ
cargo pants คือจะมีกระเป๋าปะอยู่ตรงนี้ปะอยู่ตรงนี้
พวกกางเกงช่างอย่างนั้น
อ่าฮะ
ใช่ครับพวกหรือไม่ก็เป็น engineer pants
อ่าฮะ
คือเวลาที่คุณ match blazer เนี่ยมัน match กับกางเกงต่างๆเนี่ยอันนี้คืออยู่ที่คุณ styling ว่าคุณเนี่ยชอบแบบไหน คือเดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยแต่งตัวเนี่ยเราบางทีเราไม่ต้องการคำว่า proper คือ proper คือแต่งตัวถูกต้องตามแบบแผนหมดทุกอย่าง
อ่าฮะ
เรามีวิธียังไงที่จะ สไตล์มันเพื่อให้เข้ากับตัวเองคือคนบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบที่จะแต่งตัวให้ดูโก้แต่บางคนชอบจะแต่งตัวให้มีความเป็นขยะขยะนิดนึงความลุยๆนิดนึง
แล้วอย่างพี่หนุ่ม
แล้วก็ทำให้ดูสนุกขึ้น
classify ตัวเองอยู่ในประเภทไหน
คืออย่างนี้ถ้าวันไหนแต่งตัวแล้วดูกริปหมดทุกอย่างเนี่ย
อ่าฮะ
ก็จะดูเป็นอาเฮียขึ้นมาทันทีเลย <laughs> ก็จะต้องมีชิ้นหนึ่งที่มันดูแบบว่าลุยลุย
เออแต่ทุก
ลุยลุยหน่อยไหม
ไม่ทุกครั้งเพราะว่าตั้งแต่รู้จักพี่หนุ่มมาพี่หนุ่มจะเป็นคนที่ไม่ยอมใส่แบบ
ไม่
total เลย
จะ คือถ้าจะใส่ทั้งชุดก็ต้องมีรองเท้าที่ขัดลุกกันนิดนึง
เพราะว่ามันจะทำให้เราดูเด็กขึ้นหรือว่าตัวเราจะมีสักชิ้นหนึ่งที่มันดูไม่เนียบ
อ๋อใช่ คือการแต่งตัวเดี๋ยวนี้นะฮะมันเหมือนกับว่ามันเป็นกระแสแฟชั่นอย่างหนึ่งมันเป็นเทรนด์อย่างหนึ่งหรือมันเป็นวิธีการ mix and match อย่างหนึ่งที่จะต้องมีชิ้นที่ไม่เนี้ยบเนี่ยมาอยู่บนตัวหรือชิ้นผิดๆที่มาอยู่บนตัว แต่ชิ้นที่ไม่เนี้ยบเนี่ยของผู้ชายเนี่ยเขาก็มีศัพท์คำหนึ่งเขาเรียกว่า racket
Heard it right. Any color, 'cause it takes time. Eclipse of this moonlight, yeah. You're as strange as it seems, with nothing but.
คือ
Racket
ราฟลอเรนมี
ที่แปลว่าขยะ ใช่ที่ Ralph Lauren จะมีอยู่ตลอดเวลาและตอนนี้หลายยี่ห้อก็จะมีอะไรที่มันดูลุยๆดูเย็นๆนิดนึง
อ่าฮะ
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day. Approach me, ain't got shit to say. Talking to me like you wanted to stay. When they come back around and you still tryna play. Go and break it down for a nigga. Go and break it down just a little. Had love for a nigga, but they steady playing games with a nigga. Steady throwing names for a nigga. One time for you niggas, and I'm going with my stash. Tryna make it Last thoughts overflow like they did in the past. Ain't with me, they still tryna ask.
คนเราเนี่ยกว่าที่จะมาถึงการที่แต่งตัวที่มีการขัดลุกกันมีชิ้นเยินๆอยู่บนตัวได้เนี่ยนั่นหมายความว่าชีวิตต้องผ่านความถูกต้องมาก่อน
อ่าฮะอ่าฮะอือฮึ
ต้องเก่ง
ใช่
ถึง
มาก
ต้องเก่งมากถึงจะมาพลิกแพลงได้
เหมือนคนที่ทำงานคิชงานศิลปะแบบคิชมันจะต้องคือต้องเรียนรู้แบบสิ่งที่มัน
ใช่
original ก่อนถึงจะค่อยคือรู้ถึงแก่นอันนั้นดีพอ
ใช่ รู้ถึงแก่นแท้รู้ถึงแบบแผนที่ถูกต้องก่อนและทีนี้เราจะไปพลิกแพลงให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองก็ว่ากัน
ใช่
Brain got me open, gone off a potion. Stress.